โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เรามาเก็บตกในส่วนของตัวอักษรกระพริบกันนะครับ ในเลคเชอร์ที่แล้วเราได้ทำตัวอักษรวิ่งครับทำงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ในเลคเชอร์นี้ก็เก็บตกนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องไปตรวจสอบนะครับก็คือส่วนของ select case นะครับ ตรง radio button ตรงนี้ตรง procedure หรือ method ของ radio button นะครับ เวลาเปลี่ยน speed นะครับ ตัว blinking text ก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับ อันดับแรกให้เราสร้าง timer มาอีกตัวนะครับ ดับเบิลคลิกมาเลยนะครับ จากนั้นผมจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น blinking timer นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปจัดการในส่วนของ speed นะครับ ให้เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ มี dot blinking นะครับ dot interval นะครับ เท่ากับ m speed ตรงนี้ผมจะทำให้มันช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า blinking ถ้าเร็วเกินไปเนี่ยมองแทบไม่ทันเลยครับ ดังนั้นวิธีการก็คือให้ปรับเปลี่ยนนะครับ ตามความเหมาะสม ผม copy มาวางตรงนี้นะครับ ทั้ง 5 ส่วนนะครับ ถ้ามันเร็วไปก็เพิ่มตัวเลขนี้ให้สูงขึ้นนะครับ ถ้ามันช้าไปก็ปรับตัวเลขให้ลดลงแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะมาจัดการในส่วนของ Start ตรงนี้นะครับ คือสั่งให้ timer ของ Blinking Text มันทำงานนะครับ ผมก็จะ copy คำสั่งมาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Blinking Timer นะครับ ทีนี้ในส่วนสำคัญที่เราต้องไปกำหนดก็เหมือนกันกับตัวแรกนะครับ ตัวแรกเราก็มาทำตรงในส่วนของ timer tick ตรงนี้เป็น event ของ timer นะครับ ส่วนที่ 2 นี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ วิธีการจะทำตัวอักษรกระพริบก็คือนะครับ อันดับแรกเราได้ประกาศตัวแปร fill ไปแล้วใช่ไหมครับ mblink ตัวนี้นะครับ ซึ่งตั้งค่าให้เป็น0นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเพิ่มนะครับ เพิ่มค่าทีละ1นะครับ บวกเท่ากับ1นะครับ ทุกครั้งที่มีการที่ timer มันทำงานนะครับ ก็ให้บวก 1 ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะนำค่าในนี้มาตัดสินว่าจะให้ตัวอักษรมันกระพริบยังไงนะครับ ใช้ select case นะครับ Mblink ครับ enter case ผมจะแยกด้วยตัวเลขคี่และเลขคู่นะครับ เคสแรกให้เป็นเลขคี่หมดเลยนะครับ 1 นะครับ คอมมา 3 5 7 9 11 13 15 17 19 แบบนี้นะครับ ถ้าค่าของ mblink เป็น 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 ให้ทำอะไรนะครับ ผมจะเพิ่มอีกเคสหนึ่งเป็นเลขคู่นะครับ เคส 2 4 นะครับ 6 8 10 12 14 16 18 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีเคส else นะครับ ตรงนี้ใช้สำหรับให้มัน return ค่ากลับมานะครับ คือ reset นั่นเองนะครับ mlink เท่ากับ 0 แล้วมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคที่ใช้กระพริบนะครับ ก็คือการเปลี่ยนสีฟอนต์นั่นเองนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างเฉพาะตัวนี้นะครับ Copy มาเลยครับ ถ้าเราต้องการทำทั้งสองอันก็กำหนดทั้งสองอันนะครับ แต่ตอนนี้ผมยกตัวอย่างแค่อันเดียวนะครับ เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ คือเปลี่ยนกลับไปกลับมามันก็เลยเหมือนว่ามันกระพริบนะครับ ใช้ color ของ VB นะครับ yellow green โอเคนะครับ ถ้าเป็นเลขคี่นะครับ ให้สีเป็น yellow green ถ้าเป็นเลขคู่นะครับ ให้สีเป็น yellow เฉยๆนะครับ จากนั้นก็ reset มาที่ yellow ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น 1 เป็น yellow green นะครับ เป็น 2 ก็เป็น yellow นะครับ สลับกันไป 18 เป็น yellow green 19 เป็น yellow นะครับ มันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดง status ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้มันโชว์ตัวเลขวิ่งให้ดูสวยงามนะครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ dim str as string คือเทคนิคบางอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเราจะใช้หรือเปล่านะครับ แต่ตรงผมต้องการยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับ จะได้นำไปประยุกต์ใช้ได้เองนะครับ ตรงนี้ผมจะเพิ่มเลข0นะครับ หน้าเลขที่แสดงนะครับทำไมงั้นมันจะเป็นเลขเดียวนะครับ มันไม่มีศูนย์นำหน้านะครับ แบบนี้ใช้ pad left นะครับ นั้น label blink status text เท่ากับนะครับ blinking status and นะครับ str จากนั้นนะครับ เราก็มาทดสอบกันดูนะครับ คลิกตรง start เลยครับ ผมจะทดสอบจาก 150 ก่อน start เห็นไหมครับ มันกระพริบเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ให้เราดูว่านะครับ โปรแกรมของเรามันทำงานได้สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ บางทีมันกระพริบแบบติดๆขัดๆมันแสดงไม่ใช่นะครับ อาจจะมีการ เราต้องอาจจะเปลี่ยนค่าพวกนี้นะครับ ให้มันสอดคล้องกัน เดี๋ยวผมลองดูก่อนครับ พริบสลับกันไปสลับกันมานะครับ ไม่มีการ กระตุกนะครับ ถ้ามีกระตุกแสดงว่ามันมีค่าบางอย่างผิดพลาดนะครับ อย่างเช่นกระพริบเป็นสีเหลืองนานเกินไปนี่ไม่ใช่ ต้องสลับกันไปสลับกันมาตลอดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็วิ่งไปเรื่อยเห็นไหมครับ มันมีศูนย์นำหน้าเห็นไหมครับ ตรงนี้ที่ใช้ pad left เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้ เพิ่มเลขศูนย์ ไปด้านหน้าเลขตรงนี้นะครับ โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ